ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กำลังใจพี่แดนเซอร์ครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่หลายคนอาจจะได้เห็นคลิปนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้เอาเงินก้อนนี้เลยครับทุกคนมามอบให้ครับเหล่าพี่ๆแดนเซอร์ครับทุกคนเนาะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ต้องขอชื่นชมนะครับในความน่ารักของน้องครับ นี่ก็คือเป็นเงินส่วนตัวของน้องเลยนะครับทุกคนที่น้องเนี่ยเอาไปมอบให้พี่ๆแดนเซอร์ครับทุกคนน่ารักมาก และอุ้มนะครับได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ครับที่เหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเข้าไปชื่นชมน้องครับ บางคนนะครับก็บอกว่านี่แหละเหตุผลที่ฉันโอนเงินไปให้น้อง โอนเงินมาลัยน้ำใจไปให้น้องแบบไม่ต้องคิด เพราะว่าน้องเป็นคนแบบนี้นี่เองครับทุกคน เรียกได้ว่าเหล่าบรรดาพี่ๆแดนเซอร์ครับทุกคนเมื่อวานนี้เนาะบรรยากาศเนี่ยกำลังจะออกไปไหนไม่รู้ครับ แต่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เดินตามหาทุกคน แล้วก็ไปมอบรางวัลน้ำใจให้กันแบบนี้เลยครับทุกคนเนาะนี่เลยครับน่ารักมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าทำเอาคลิปเนี้ยโอ้โหถูกอกถูกใจเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักในความกตัญญูรู้คุณของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในช่วงนี้ครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยนะครับ ทัวร์มินิคอนเสิร์ตครับแทบจะไม่ได้พักเลย แล้วก็เหล่าบรรดาอ่าแดนเซอร์ต่างๆเนี่ยครับทุกคนก็ไม่ต่างจากน้องเลยครับเขาเนี่ยก็คือนอนกลางดินกินกลางทรายเออไปทุกที่นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไปสร้างความสีสันเนี่ยไปสร้างความสุขให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับด้านหน้าเวที พร้อมๆกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพราะฉะนั้นเลยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องมอบรางวัลน้ำใจให้พี่ๆแดนเซอร์เนาะก็คือทำงานหนักเช่นเดียวกันครับเต้นทั้งคืนแทบจะไม่ได้หยุดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดเนี่ยนะครับทุกคนเบื้องหลังความงามเนี่ยเราไม่รู้หรอกแต่ว่าโอ้โหเนาะต้องบอกได้ว่าเบื้องหลังความงามของเหล่าพี่ๆแดนเซอร์เนาะกว่าจะออกมาแต่ละชุดเนี่ยครับทุกคนเขาก็ต้องวิ่งไปเปลี่ยนนะครับในแต่ละเพลงเนี่ยแทบจะไม่ซ้ำกันเลยครับทุกคนแต่ละชุดเนาะก็เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะนึกถึงคนอื่นนะครับน้องก็เอาเงินรางวัลน้ำใจนี่แหละไปมอบให้เหล่าพี่ๆแดนเซอร์ครับเมื่อวานก็คือได้ครบทุกคนนะครับทุกคนและเมื่อวานนี้พี่อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงก็มาแสดงกับพี่ๆเนาะมาแสดงกับเหล่าบรรดาอ่าสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้แฟนคลับแล้วก็สมาชิกในวงเนี่ยหายคิดถึงกันแล้วนะสำหรับพี่อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ต้องอัปเดตความสวยนิดนึงอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงคือสวยขึ้นมากครับทุกคนเนาะเมื่อวานนี้เราจะได้เห็นว่าน้องเนี่ยไปไปอัพจมูกมาเออเรียกได้ว่า soft มากแล้วก็ทำให้หน้าหวานขึ้นนะสำหรับออมแอมเมื่อวานนี้แล้วก็อุ้มคิดว่าน้องเนี่ยนะครับก็ทำเพื่อเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนั่นแหละครับเพิ่มความสวยเนาะแล้วก็อุ้มคิดว่าจมูกตรงนี้รับกับหน้าน้องมากๆสำหรับออมแอมเพชรบ้านแพงนะเมื่อวานนี้ก็จะได้เห็นความสวยของน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในแต่ละคลิปที่หลายๆคนถ่ายลงมานั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ต้องขอชื่นชมนะครับไปยังอุ๋งอิงด้วยแล้วก็ชื่นชมไปยังบอสโจด้วยนะครับทุกคนเนาะเพราะว่างานมินิคอนเสิร์ตเป็นแบบไม่ได้มินิเลยไม่ว่าใครจะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปผับเนี่ยเรียกได้ว่าผับแตกลานแตกหรือว่าทุกที่เนี่ยแตกกันหมดเลยครับทุกคนเนาะด้วยกระแส ของสมาชิกในวงทุกๆคนด้วยกระแสโซเชียลที่มันแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วการไปปรากฏตัวของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในที่ไหนเนี่ยนะครับทุกคนก็คือสื่อสารไปถึงแล้วก็มาชมกันนั่นเองนะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ผู้สูงอายุเข้าผับนี่นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยพกนมไปไปทานในผับเลยก็มีนะครับสำหรับใครที่ไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราจะเห็นได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอๆนั่นเองนะครับทุกคนเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับที่น้องเนี่ยได้เอาเงินก้อนนี้ครับทุกคนไปมอบให้กับพี่ๆแดนเซอร์ครับเหล่าบรรดาแฟนคลับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่านี่แหละฉันนี่แหละแบบโอนเงินแบบไม่ต้องคิดเลยที่จะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเพราะว่าน้องน่ารักแบบนี้กับเหล่าบรรดาสมาชิกในวงนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับนะใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตหลายคลิปหลายข่าวกันเลยทีเดียวครับก็ฝากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ